แต่นั่นท่านร้องครับผม นั่นร้องครับร้องนายกครับผม พอดีเพิ่น เอาเราทำงานเนาะเราทำงานเราต้องมีหลักฐานจริง งานใหญ่มาก
ถอดไว้ไม่ได้มาไว้ คือมือมันอยู่หน้ารถตรงนั้นนะทาง เราตามมาทำกระบะรถนะเนี่ย
เขาใช้งานก่อนไง
กระบะรถคันแดงครับแล้วให้ทำโค้งกระบะก็เอาได้ไหมคันเก่าอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
นิสสันน่ะ ต่อคอกเยอะ
ไอ ไอ้รถไอ้ฟิล์มอ่ะนะ
คนละคัน
เหลือมาไหมเหรอ อ๋อ
โอ้ยจะเอาแอร์ยังเจี๊ยบเลย
ฮะ
จะเอารถนี่ผมจะไปเย็บเส้นเอารถนี่บรรทุกเหล็ก
แม้นจริงๆจริงๆจริงๆแล้วมันต้องมีนั่นอะไรเดี๋ยวไหนจะบรรทุกหินทุกทรายไปส่งเขาอีกอ่ะ
ไม่เอาดำอ่ะเขาไม่เอาดำเอากระบะมา
โอ้ยเอากระบะเรากับเย่ดิ ผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใหญ่ครับผมมาดูแล
ตู้เจ้าก็ตั้งวางนั่นเด้อ
มึงคำนวณไว้นะแม่
ครับผม
เอ้ยคำนวณแผงหลังไว้น้ำนะไอ้เดี๋ยวนั่งร้านเขาเอานั่งคืนมันติดจริง
วางก่อนเดี๋ยวเขายัง
เอารวมไว้ก็ได้นั่นน่ะรวมกองไว้ก็ได้ อันน่ะไปรวมไว้ที่พี่โมดไว้ก็ได้เนี่ย ไม่อยู่สมข้างใช่ไหมพี่โมดตรงเนี้ย
เดี๋ยว
อีกอันหนึ่ง
มันปรึกษากันครับ
4 5
ห้าอันน่ะ ลงก่อนก็ได้พี่โมด
อันนั้นมันเสาหลัง
แล้ว
เอาวางมาเดี๋ยวจับเองไปวางเองผมวางไว้วางที่เนี่ย แล้วเขาเพิ่งหาไอ้ไหนขาหลังจะตั้งให้เพิ่งหา
<laughs>
เพราะผมไอ้คัดแขนมันมาโค้เองผมอยู่ที่ไหนเลยเจ้าดิ
บดต้องเหลือนั่งร้านเนี่ยเหลือนั่งร้านไว้ให้เราเนี่ย ข้างหลังมันต้องใส่นั่งร้านตั้งถึงเนี่ยโอ้ได้ตัดกิ่งออกแล้วเบื้องแล้วเนี่ย
หลังสุดเลยครับพี่อันนั้นเสาหลังไว้หลังสุดเลย หลังอันนั้น
เยอะเยอะ <laughs>
พอครับ
เออ
นี่มาขอตัวรถมาครับเนี่ยพอไม่เรียบร้อยเนี่ย
<laughs>
หมดแล้วเนี่ยให้เนี่ยไป จะออกงานใจน้องมาฉีดล้างหน่อยมีน้อง
<laughs> เดี๋ยวมันก็เกี้ยงเขาว่า
ข้างนี่นะ
เอา ตั้
ไม่ต้องพลิกยกไปก็เลย
งแต่เวทีเดี๋ยวฉากหลังเขาจะใส่นั่งร้านตั้งคืน
เสาข้างหน้ามางี้
ตั้งแต่เวทีเดี๋ยวฉากหลังเขาใส่นั่งร้านตั้งคืน
แต่ว่าพี่วดไปส่งไหม ไปนั่นมันเป็นปลายไงแต่ท้าย
โอ้ คืนนี่กูว่างานเรียกคือกันหรอวะเนี่ย เออไม่เคยตั้งหรอกเนี่ย
ผมเคยตั้งประจำได้แล้วพี่ชาติ2-3 ปีแล้วอ่ะออกงานอ่ะ
นี่ละถูกแล้ว
ก็ได้งานแต่งวง เศร้าผมค้นล้อมเวทีเนี่ย
6 เมตร เวที6 เมตร เขาจำได้เราเขาก็ไปเอาไปเรียนได้อีกวะ ปี
ใกล้น้องมุ่งอ่ะ
เออ
ตัดไปครึ่งนึงอ่ะ
เออ
สั้นนึง
สั้นหนึ่งน้องพวกบุ้ง นั่นละ
ถึงราคาอยู่
ไม่ก็ยังอยู่ครบบ่ไม่ <laughs> ไม่
ไม่อาจอยู่
เออเมื่อเราไปดึงไส้ยังอื่นบ่แล้วบ่
ไม่อาจเปิดดูสนามเพราะ ตั้งที่นั่งพระ
เออนะเพิ่นต้องการให้นามันอยู่ริมนั่นเพิ่นว่า
มันโอ้ตะเกียบตัวสั้นป่ะพี่โอ๊ตมัน
นั่นละ
ยาวนะ
เอออันยาวอยู่ตั้ง
ตัวยาวตัวยาว
อันนี้ เดี๋ยวมันต้องประคอง ต้องร้องเอ้า
โอ้แต่เราพูดถึงแล้วมาแถวนี้มันก็สวยเด้เนี่ย
อันยาว
แต่มันก็
กลับมานะกลับมานะ
มันมีสองขนาด
เขาต้องการ ที่ว่าเขาไว้
ต่อด้านหน้า
เออ
ข้างบนบ่เออข้างบนตะเกียบตัวหลังก็เออ
เราเอาตะเกียบมาเทียบเอา
เออตะเกียบเทียบก่อนนะ ขนาด นั่นนะ
เออ
เอาว่ามีงานแต่งไหมครับวันเนี้ย
นั่นละ เดี๋ยว ขยับมาแต่ตะเกียบยาวกว่าขยับมา เออ
ลังมดลังมด
แค่นั้นละ งานโรงเรียนงานปลูกป่า งานเขามัน ที่ไปเขามันพุ่นละเทื่อนึง
ก็มีแค่นั้นแหละ
ข้างหน้ามันสูงเราไว้
แถวหนามันสูงแล้วเด้อพี่มด นี่แถวนี่นี่ทั้งหลังทั้งนี่เลยเนี่ยสามอันนี่ต่ำ ทั้งหุ่นบ่ต้องทั้งหุ่นบ่ต้อง เออนี่แถบเนี่ยแถบหลังนี่
เดี๋ยวว่างเล็กของหูดอก
ถ้าขามสนิทมันคือสนิทอะเดี๋ยววางแผ่นก็ได้
เอาเล็กเงาผ้าเด้อ เพราะว่าเล็กยังบ่ทันมาอยู่
เอาใส่เลยไปวนใส่เลย
เจ้าเฮ็ดข้าวๆก่อนเจ้าต้องเอาเหล็กยาวมาพาดก่อน มันถึงจะเบิ่งได้ออกเจ้าเลี้ยนไปเอาเหล็กก่อน เหล็กยาวพาดเนี่ยสั้นเดี๋ยวเจ้าเมื่อยกันไปเอาเหล็กมา
ไอ้เบิ้งสุสีก่อน
เออไปเอา สั้นเดี๋ยวเจ้าจะเมื่อยกัน
ผมไปตั้งลงให้คุณ โอ้ลงให้ดีๆเลย
นั่นละเอาตัวท้ายได้ละตัวนี้กลางๆเอาไม้หนุนเอาเพราะว่า นักร้องมันหนักตูดนะ <laughs>
โอ้ยถ้าตัวผอมๆก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
อาจารย์เรื่องดีแล้ว
มาหากับมาหาจดจ่อปฏิหารนักวงเลย ปัดติดทั่วประเทศ
เว้ย โอ้โมดได้ตรงไหนนะตั้มว่ะ อันสองนะตั้ม มารอบนี้เอาเอ็นมานำเด้อ เอ็นดึงท่า
กล้องระดับเลยเดี๋ยวกล้องระดับมาตั้งเลย
เอาเอ็นดึงท่าดึงหัวเอา
เมื่อเราว่าถ้ากล้องมาจับระดับนี่
เออ
ไม่มันใส่ปุ๊บปุ๊บหน่วยมัน
มันก็ธรรมดาถ้าเคลื่อนนั่นละ นะ โมดมันก็เคลื่อนนั่นละถ้าเก้าๆไปแล้ว
อาจารย์เอา
ไม่ก็คือโอ้โหไปใส่ไปกันละ เก่าๆนั่นเนี่ยไปเองผู้เป็นแต่เขานะ
บอกถึงว่าใช่เป็นวะ
มอเตอร์ไซค์นั่นละมันพังง่ายนะ โอ้ยคนใหม่ๆไปคนเก่าเคยตั้งกันไปกันเบิดหนีกันเบิด
โอ้ยแต่เขาเดี๋ยวได้
หมดคนเดียวตอนที่ตั้งเป็นอยู่ตอนเนี้ย ให้เต๋าเนาะเต๋าบักเต๋าได้ไปที่เทื่อป่ะ
เอาลูกพี่ก็ดึงเข้าสิ เดี๋ยวใส่แผ่นข้างหลังบอกจอยก่อน
เดี๋ยวใส่ที่หลัง
เดี๋ยวมันก็หาดันออกมา
เดี๋ยวค่อยๆปรับค่อยๆหนุนขึ้นเอา
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ตั้งเวทีเสร็จแล้วหลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม เวทีบ่ใหญ่หรอก พื้นที่ปรับพื้นที่กันอยู่ครับ พื้นที่มันบ่ได้ก็ ต้องใช้หยังหนุนใช้หยังปรับเอาครับผม เรียบร้อยแล้วครับ พบกันวันที่ 8 นี้ครับผม ลอยกระทง วัดท่ามะปรางครับผม เวทีพร้อมแล้วครับ รอแต่ท่านผู้ชมแหละครับ จะพร้อมหรือเปล่า